ผมคิดว่าจริงๆในสถานการณ์ของโควิดทั่วโลกเนี่ยมันก็ยังมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยเลยแล้วก็ในประเทศไทยเองมันก็ยังมีปัญหาเรื่องของการที่มีคนต่างชาติหรือว่าคนที่อพยพข้ามแดนเข้ามาเนี่ยแล้วก็มีการติดเชื้อนะครับรวมทั้งก็เริ่มมีรายงานของการติดเชื้อในชุมชนละ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามาตรการในการป้องกันระหว่างที่เราจะรอเรื่องของวัคซีนที่จะสำเร็จในปีหน้าเนี่ยเราก็จะไม่ต้องมีมาตรการที่ป้องกันตัวเราเองแล้วก็ไม่ให้ติดเชื้อโควิด-19 แล้วก็ไม่แพร่เชื้อนี้ไปสู่ผู้อื่นนะครับก็คือหลักการของ5สอที่ว่าก็คือเรื่องตั้งแต่ต้องการสแกนแปลว่าเราไปสถานที่ไหนก็ตามเนี่ยการสแกนตัวเราเองเนี่ยเพื่อจะได้รู้กรณีที่เกิดเราไปสัมผัสคนที่ติดเชื้อเนี่ยจะได้สามารถที่จะติดตามได้เป็นเรื่องสำคัญมากๆในจุฬานะครับ เรื่องที่2ก็คือที่เราต้องระวังมากก็คือเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่เราจำเป็นที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยเพราะว่าเขามีการศึกษาแล้วว่าแม้กระทั่งเรื่องของการวัคซีนที่เลยเข้ามาเนี่ยการสวมหน้ากากก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่นะในปัจจุบันผมคิดว่าแม้กระทั่งเรื่องของฝุ่น PM 2.5 การสวมหน้ากากอนามัยก็จะช่วยป้องกันด้วยอีกส่วนหนึ่งมันผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการสังเกตอาการของตัวเองถ้าเกิดเรามีอาการไข้มีอาการไอเจ็บคอหรือมีอาการ ลิ้นไม่รับรสจมูกไม่ได้กลิ่นเนี่ยผมว่าพวกนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วแหละว่าเราอาจจะมีโอกาสติดเชื้อก็ต้องรีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองว่าเรามีโอกาสติดเชื้อหรือเปล่า รวมทั้งเรื่องของการที่ สอบวัดตัวเราเองนะครับว่าไปที่ไหนก็ตามอุณหภูมิการวัดไข้ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราคงต้องติดตามดูตลอดและสุดท้ายก็คือเรื่องของการที่เราต้องสร้างระยะห่างก็คือเรื่องของการที่ไปหลีกเลี่ยงการไปในที่ที่คนหนาแน่นแล้วก็รักษาระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตรผมว่าก็จะเป็นมาตรการที่สำคัญและก็จำเป็นในการที่จะป้องกันไอ้โรคติดเชื้อโควิดอันนี้อยู่นะครับเพราะผมคิดว่าในสถานการณ์ตอนนี้ยังมีความไม่แน่นอนสูงมากก็เลยยังไว้ใจไม่ได้ว่าอาจจะมีการติดเชื้อหรือแพร่กระจายระลอก2ของโควิดในประเทศไทยหรือไม่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องทั้ง5ประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เรายังเป็นต้องเน้นแล้วก็ปฏิบัติโดยละเลยไม่ได้นะครับ